ลองเล่นรูบิกทุกราคากันนะครับผมเนี่ยราคา ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะ อุ้ย โอ้สิบวิกับรูบิกห้าสิบ บาทครับทุกคน สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับผม เอ้ย สามารถปรับความแน่นหลวมได้เช่นกันนะครับเกินคาดมากๆนะครับกับราคาแค่นี้นะผมในเป็นสีทองนะบอคอน้ำหนักเบามากสามารถปรับแรงแม่เหล็กได้นะครับเคยใช้เป็นลูกหลักแล้วก็เคยใช้แข่งจริงมาแล้วนะครับผม แปดจุดห้าสอง วินาทีนะครับ นี่นะครับผมลูกนี้เนี่ยเป็นลูกหลักที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เลยนะครับแรงดูดกับแม่เหล็กคือแรงมากๆนะครับดูนะครับ แพงที่สุดที่ผมมีเลยนะครับผมนะลูกนี้เนี่ยราคา สามพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ มีแม่เหล็กข้างในถึง แปดสิบแปด เมตรนะครับและปรับระดับได้ถึง สองร้อยสิบหก แบบเลยนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะพบกับช่อง Tarmy Atis นะครับและวันนี้เนี่ยผมจะมาลองเล่นรูบิกทุกราคากันนะครับผมก็มีตั้งแต่ ยี่สิบ บาทไปจนถึง สามพัน บาทเลยครับไล่เลยตั้งแต่ถูกไปยันแพงนะครับมีทั้งหมด สิบห้า ลูกด้วยกันวันนี้นะครับขอบอกก่อนเลยว่าราคาในแต่ละที่และแต่ละช่วงเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปนะครับและราคาที่ผมจะพูดในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นเพียงแค่ราคาประมาณเฉลี่ยคร่าวๆเท่านั้นนะครับอาจจะไม่ได้เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วมาดูกันนะครับว่าราคาเนี่ยจะส่งผลต่อรูบิกหรือไม่รูบิกรุ่นไหนดีและคุ้มที่สุดคลิปนี้มีคำตอบครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับผม มาเริ่มกันที่ลูกแรกนะครับลูกนี้เลยนะครับผมไม่ทราบรุ่นนะครับอันนี้เนี่ยราคา ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับให้ดูคุณภาพนะครับก็มีสติกเกอร์แปะมาเบี้ยวๆแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาลอง บิดกันดูนะครับ อื้อหือแค่บิดแค่นี้ก็รู้สึกถึงความฝืดแล้วนะ อันนี้เนี่ยผมก็ได้มาจากตามตลาดนัดทั่วไปนะครับผม หนึ่ง สอง สาม อุ๊ยสู้ชีวิตมากจะหักแล้ว เฮ้ยโอ้โห ห้าเก้าจุดเก้าเก้า พอดีนะผม <laughs> ก็ลูกนี้นะมีความฝืดแล้วก็ใช้ finger trick ไม่ได้ด้วยครับสังเกตได้ว่าผมเนี่ยต้องใช้แบบ มือทั้งมือแบบนี้บิดไปเลยนะครับผม มาที่ลูกต่อไปนะครับนั่นก็คือ ชียี่เซล ดับเบิลยู นั่นเองนะครับรูบิกลูกนี้เนี่ยราคา ห้าสิบ บาทเท่านั้นครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะครับ โอ้ สิบวิกับรูบิกห้าสิบบาทครับทุกคน จริงๆรูบิกลูกนี้เนี่ยมันมันลื่นดีโอเคเลยนะผมแต่ว่ามันติดอย่างเดียวคือมันไม่มี corner cutting นะผมนี่เห็นปะเวลาแบบบิดไม่ตรงล็อกมันจะ มันก็จะบิดไม่ได้นะครับต้องตรงล็อกถึงจะบิดได้นะครับเฮ้ยลื่นเลยนะผม ลูกต่อไปนะครับลูกนี้คือโมยูเหมยหลง สามคูณสาม นะครับลูกนี้ราคา ห้าสิบ บาทเหมือนกันนะครับผม สิบวิอีกแล้ว <laughs> จริงๆลูกนี้เนี่ยผมว่ามันดีกว่าเมื่อกี้นะครับ ราคาเนี่ยมันสูสีกันนะครับ เออแต่ลูกนี้เนี่ยมันสามารถ corner cutting ได้ครับ นี่เห็นปะมัน cut ได้ ถ้าให้แนะนำนะครับรูบิกถูกและไม่มีแม่เหล็กเนี่ยก็คือลูกนี้เลยนะผมดีที่สุดแล้วนะครับ รูบิกลูกนี้ชื่อว่า GAN Monster Go อี ดี ยู นะครับผมราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เก้าจุดสี่ วินาทีนะครับ เออรูบิกลูกนี้ผมคิดว่ามันลื่นไปนะผมใครที่ชอบรูบิกลื่นๆแล้วมีแม่เหล็กเนี่ย ก็ลูกนี้น่าจะเหมาะนะครับผมเป็นรูบิกที่ถูกแล้วก็มีแม่เหล็กด้วยนะครับ ถือว่าราคาโอเคเลยนะผม ต่อไปนะครับ ชื่อว่า GAN Swift Block นะครับผมราคาประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับผม ลูกนี้ก็มีแม่เหล็กเหมือนกันนะครับ อุ๊ยผิด ชื่อ เอ้ยยังกลับมาได้อยู่นะครับ เวลา เก้าจุดหกเจ็ด วินาทีนะครับ จริงๆผมว่าลูกนี้เนี่ยมันคุ้มง่ายกว่าลูกเมื่อกี้นะครับ ด้วยราคาที่มันใกล้เคียงกันนะครับ ลูกนี้เนี่ยจะมีความแน่นแล้วก็มั่นคงกว่านะครับ มีแม่เหล็กตรงนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ตรงกลางเนี่ยสามารถปรับได้นะครับ เดี๋ยวแกะมาให้ดูนะครับ นี่นะครับ แต่ลูกเมื่อกี้เนี่ย GAN Monster Go อี ดี ยู ไม่สามารถปรับได้นะครับผม อันนี้เนี่ยสามารถปรับความแน่นหลวมตรงกลางได้นะครับผม ลูกนี้คือฉียี่เอ็มโปนะครับ ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม โอ้จบที่ สิบจุดหกเก้า วินาทีนะครับ เออลูกนี้ลื่นกว่าเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็สามารถปรับความแน่นหลวมได้เช่นกันนะครับ ต่อไปเป็นรุ่น MoYu อาร์ เอส สาม เอ็ม นะครับผม ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ลูกนี้เนี่ยผมเคยใช้แข่งด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะครับ เก้าจุดสองสี่ วินาทีนะ รู้สึกว่าราคาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณภาพตัวลูกรุ่นนี้เลยนะครับผม ซึ่งมันออกมาเกินคาดมากๆนะครับกับราคาแค่นี้นะผม ซึ่งมันสู้พวกหลักพันได้เลยนะครับ อันนี้ผมพูดจริงๆนะ เพราะว่าผมเคยใช้แข่งมาแล้วนะครับ แล้วก็หลายคนเนี่ยก็ใช้แข่งมาแล้วเช่นกันนะครับผม ช่วงที่ออกใหม่ๆนะ พวกระดับโลกเนี่ยก็ใช้เป็นลูกหลักเลยนะครับ กับราคาแค่นี้นะครับ ซึ่งทุกคนก็งงมากๆนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยก็สามารถปรับระดับได้เช่นกันนะครับผม ลูกนี้เนี่ยโดยรวมคือมีความสมดุลทุกส่วนนะครับ ทั้งความลื่นความแน่นอะไรต่างๆเนี่ย เมื่อปรับแล้วคือโอเคมากๆเลยนะครับผม ต่อมารุ่นนี้ชื่อว่า MoYu Super Ice สาม เอ็ม บอคอนะครับ ราคาประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แปดจุดเจ็ดสี่ วินาทีนะครับ จริงๆ ลูกนี้เนี่ยผมก็เคยใช้เป็นลูกหลักเช่นกันนะครับ ข้างในเป็นสีทองนะบอคอซึ่ง feeling เนี่ยข้างในเนี่ยด้วยความที่มันเป็นลูกบอลนะครับ ข้างในมันจะรู้สึกนุ่มนะครับ แล้วก็ลื่นมั่นคงมากเลยนะครับผม ลูกนี้เนี่ยก็สามารถปรับความแน่นหลวมตรงกลางได้ด้วยนะครับผม รูบิกลูกนี้ชื่อว่า วาย เจ เอ็ม จี ซี Evo วี สอง นะครับ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม สิบจุดสามหนึ่ง วินาทีนะครับ ผมมองว่าลูกนี้เนี่ยลื่นเกินไปหน่อยนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบามาก ถือคือรู้เลยนะว่าเบาแล้วก็ลื่นแล้วก็นุ่มนะครับผม ลูกนี้เนี่ยสามารถปรับแรงแม่เหล็กได้นะครับ แล้วก็สามารถปรับความแน่นหลวมตรงกลางได้ด้วยนะครับผม ต่อมานะครับ โมยูฮัวเมง วาย เอส สาม เอ็ม บอคอนะครับ ลูกนี้เนี่ยราคา เก้าร้อย บาทนะครับผม รูบิกลูกนี้เนี่ยผมเคยใช้เป็นลูกหลักแล้วก็เคยใช้แข่งจริงมาแล้วนะครับผม แปดจุดห้าสอง วินาทีนะครับ ลูกนี้เนี่ยค่อนข้างเล็กกว่าปกตินะครับ แล้วความรู้สึกคือมันมั่นคงนะครับ แล้วก็หนักแน่นมากนะครับผม คือบิดแล้วมันชัวร์นะ ผมก็เลยชอบลูกนี้นะครับผม ลูกนี้เนี่ยก็ไม่สามารถปรับแรงแม่เหล็กได้นะครับ แต่ว่าสามารถปรับความแน่นหลวมตรงกลางได้นะครับผม ต่อมานะครับ ลูกนี้ชื่อว่า Chiyi X-Men Tornado วี สาม เอ็ม Version Flagship นะครับ ราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับผม ลูกนี้เนี่ยผมก็เคยใช้เป็นเมนแล้วก็เคยใช้แข่งมาแล้วเช่นกันนะครับผม แปดจุดหกเจ็ด วินาทีนะครับ คือผมเลือกเวอร์ชัน Flagship ก็เพราะว่ามันรู้สึกว่านุ่มลื่นแล้วก็ควบคุมง่ายมากๆนะครับ ลูกนี้เนี่ยสามารถปรับแรงแม่เหล็กได้ด้วยนะครับผม แล้วก็รวมถึงปรับตรงกลางได้ด้วยนะ นี่นะครับผม ลูกนี้คือ Moyu เว่ยหลง ดับเบิลยู อาร์ เอ็ม วี เก้า ยู วี Code บคนะครับ ราคาประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งลูกนี้เนี่ยเป็นลูกหลักที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เลยนะครับ รวมถึงล่าสุดเนี่ยผมก็ใช้ลูกนี้ไปแข่งมาด้วยนะครับผม
Eight seconds.
แปดจุดแปดหก วินาทีนะครับ สาเหตุที่ผมชอบลูกนี้นะครับก็เพราะว่ามันอาจจะเล็กกว่าปกตินิดนึงนะครับ แต่ว่าคือแรงดูดกับแม่เหล็กคือแรงมากๆนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ แล้วก็แรงแม่เหล็กไม่สามารถปรับได้นะครับ แต่ว่าสามารถปรับความแน่นหลวมจากตรงกลางได้นะครับ ลูกนี้เนี่ยเคลือบสาร ยู วี มานะครับ ก็คือป้องกันรอยขีดข่วนแล้วก็ทำให้ลูกเนี่ยไม่หลุดมือไปง่ายๆนะครับผม เวลาเล่นจริงเนี่ยก็รู้สึกว่ามันควบคุมง่ายนะครับ แล้วก็ถนัดมือมากๆนะครับผม บวกกับความลื่นของลูกนี้แล้วก็แรงดูดกับแม่เหล็กที่แรงมากๆ ผมคิดว่าลูกนี้เนี่ยเป็นลูกหนึ่งที่ดีมากๆเลยครับผม ต่อมาเป็นแกน สิบเอ็ด เอ็ม Pro Primary นะครับผม เป็นพื้นผิวแบบ Frost นะครับ ลูกนี้เนี่ยราคาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ สิบจุดศูนย์สอง วินาทีนะครับ ลูกนี้เนี่ยจริงๆผมเคยใช้แข่งเมื่อนานมากๆแล้วช่วงแรกๆเลยนะครับผม แต่ความรู้สึกของลูกนี้นะครับก็คือมันรู้สึกหนักแน่นแล้วก็แม่เหล็กดูดแรงมากๆเลยนะครับ ลูกนี้เนี่ยก็สามารถปรับตรงกลางได้เช่นกันนะครับผม แล้วก็สามารถปรับแรงแม่เหล็กได้ด้วยนะครับ ลูกนี้คือแกน สิบสอง Maglev แบบ Frost นะครับผม ก็ราคาประมาณ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ เก้าจุดแปดหนึ่ง วินาทีนะครับ คือรุ่นแกน สิบสอง นี้ผมรู้สึกว่ามันนุ่มลื่นเบากว่าลูกแกน สิบเอ็ด เมื่อกี้นะครับผม ซึ่งทำให้ลูกนี้เนี่ยมันดีกว่ารุ่น สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็สามารถปรับได้เช่นกันครับผม นี่ครับรอบนี้จะเป็นระบบแบบใหม่นะครับ จะหน้าตาสีฟ้าๆแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็สามารถปรับแรงแม่เหล็กได้ด้วยนะครับ และลูกนี้เป็นรูบิกที่แพงที่สุดที่ผมมีเลยนะครับผม นั่นก็คือแกน สิบสาม Maglev พื้นผิว ยู วี นั่นเองนะครับ ลูกนี้เนี่ยราคา สามพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ แปดจุดเก้าเก้า วินาทีนะครับ ลูกนี้นะครับมีแม่เหล็กข้างในถึง แปดสิบแปด เมตรนะครับ แล้วก็สามารถปรับแรงแม่เหล็กได้ด้วยนะครับ ตรงกลางเนี่ยก็สามารถปรับได้เช่นกันนะครับ แถมรุ่นนี้เนี่ยสามารถปรับระดับได้ถึง สองร้อยสิบหก แบบเลยนะครับผม ถือว่ากลไกฟังก์ชันข้างในเขาเยอะมากๆนะครับ ที่มันแพงเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งคือแพงยี่ห้อด้วยนะครับ แล้วก็แพงกลไกข้างในด้วย ปรับตรงกลาง ปรับแรงแม่เหล็ก แล้วก็พื้นผิว แล้วก็พลาสติกอะไรแบบนี้นะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับกับการลองเล่นรูบิกทุกราคาตั้งแต่ ยี่สิบ บาทจนถึง สามพัน นะครับ ซึ่งผมอยากจะมาสรุปคร่าวๆและแนะนำประมาณนี้นะครับรูบิกที่ราคาตั้งแต่ ห้าสิบ บาทจนถึง สองร้อย นะครับผมมองว่ามันก็เล่นได้ดีนะครับ แต่ว่ามันไม่มีแม่เหล็กนะครับผม ส่วนรูบิกในราคา สองร้อย จนถึง ห้าร้อย เนี่ยก็มีแม่เหล็กและดีขึ้นมาหน่อยนะครับ อันนี้เนี่ยผมมองว่ามันเหมาะสำหรับผู้เล่นเบื้องต้นนะ เพราะว่ามันเป็น budget cube นั่นเองนะครับผม ส่วนรูบิกราคา ห้าร้อย บาทจนถึง สามพัน นะ ผมมองว่าทุกลูกเนี่ยดีเหมือนกันหมดนะครับ เวลาจะช้าหรือจะเร็วเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ตัวลูกพวกนี้เลยครับ มันอยู่ที่คนเล่นนะครับ <laughs> ซึ่งแต่ละลูกแต่ละรุ่นเนี่ยมันก็จะมี feeling ไม่เหมือนกันนะ มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยชอบแบบไหนนะครับผม อย่างตัวผมเองนะครับ อันนี้พูดตรงๆนะครับรูบิกอย่างอันนี้นะครับ แกน สิบสาม เนี่ยเป็นตัวท็อปและแพงที่สุดราคา สามพัน บาทนะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมเป็นอะไรไม่รู้นะ ผมเป็นคนไม่ถนัดลูกยี่ห้อแกนเลยนะผม ซึ่งผมไม่ถูกกับ feeling แบบนี้นะครับ ส่วนตัวตอนนี้คือใช้ลูกนี่นะผม MoYu เว่ยหลง ดับเบิลยู อาร์ เอ็ม วี เก้า นะราคาประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นราคากลางๆ ไม่ได้แพงมากและถูกจนเกินไปนะครับผม ซึ่งส่วนตัวคือแค่นี้ก็พอแล้วนะ ผมถนัดกับลูกนี้นะครับผม อ่ะแล้วทีนี้เพื่อนๆเนี่ยชอบ feeling แบบไหนก่อนซื้อเนี่ยผมแนะนำว่าให้ดูรีวิวดีๆ และดูรีวิวเยอะๆก่อนที่จะตัดสินใจซื้อรูบิกลูกนั้นนะครับผม รูบิกลูกละพันต้นๆ ไม่ได้แปลว่าจะแพ้รูบิกราคา สองพัน ถึง สามพัน เลยนะครับผม เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจรูบิกลูกไหนในคลิปนี้นะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Cutecube เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในใต้ description นี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนถึงตอนนี้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้นะก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ